ครับเช้านี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย นี่คือกระบวนการจัดการขยะของเรียนเราที่มาจาก บริเวณต่างๆที่นักเรียนทำความสะอาดนะครับจะสังเกตว่าพวกเรานะครับโรงเรียนบ้านตะโกรีจะมีความละเอียดในการจัดการขยะ แยกออกนะครับ ในนี้นะครับจากบริเวณต่างๆที่เด็กเก็บมานั้นก็จะมีขยะ ประเภทใบไม้ใบหญ้าที่เราตัด แล้วก็ขยะต่างๆเราก็จะแยกขยะรีไซเคิลออกครับ ตัวไหนเป็นรีไซเคิลเนี่ยเราจะแยกออกตรงนี้ก็คือ นะครับ คุณครูปุญญพัฒน์วาตุรัมเนี่ยนะครับซึ่ง ในช่วงท่านว่างนะครับท่านก็จะมาดำเนินการ นะครับ เพราะช่วงนี้ภารโรงของเรานั้นลาป่วยนะครับ ลาป่วยนะฮะ ก็จะสังเกตว่านี่เห็นไหมครับ เราไม่เผาทิ้งนะครับแต่เราคัดแยกออกมาอะไรที่เป็นรีไซเคิล นะครับ และเช้านี้เราก็ทำการเผาถ่านอีกสองเตาครับ จากเศษกิ่งไม้ต่างๆของโรงเรียนนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเศษกะลามะพร้าวต่างๆนี่เราก็ ลงเตาแล้วนะครับเฮ้ยด่านั่นนะมือ โอ้พี่มักเออชาตุตุไอ้ตรอ เออ นี่นะครับ เศษหญ้าต่างๆนะครับเราก็ นำมาลงที่บ่อปุ๋ยหมักครับนะครับเนี่ย ลงไปนะครับมันก็เป็นปุ๋ยหมักมันย่อยสลายได้เพราะเป็นขยะอินทรีย์ เราไม่เผาหรอกนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เราจะเผาขยะทั่วไปเท่านั้นที่มันจำหน่ายไม่ได้ที่มันไม่ย่อยสลายแต่ที่อย่างหนึ่งที่เรากำลังจะดำเนินการก็คือถุงพลาสติกต้องแยกแต่เบื้องต้นนะครับแต่ตรงนี้เป็นถุงพลาสติกที่ ที่ใส่ สกปรกมาเราก็จำเป็นต้องเผาครับไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับตรงนี้ซึ่งจริงๆก็ควรลดถุงพลาสติกให้ได้แต่ว่า โรงเรียนเราก็พยายามนะครับแยกส่วนหนึ่งครับแยกถุงพลาสติกที่สะอาดอยู่นะครับนะ นี่แหละครับนะก็มาดูการจัดการขยะก็แล้วกันเตาเผาอัตหิครับประสิทธิภาพสูงมากครับ นะครับ